เฮ้ย รับเหมือนกันนี่ยาย
โดนเหรอ
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้บักเอฟนะครับมันชวนผมมาเล่นมินิเกมของเอียงกบหูนะครับเป็นยายคนหนึ่งนะครับที่นอนอยู่นะครับแล้วผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้ด้วยตื่นปุ๊บเอฟบอกเอ้ยถ่ายคลิปเปล่าผมก็เลยลุกมาถ่ายโดยที่ไม่อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวอะไรเลยสักอย่าง <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเล่นกับบักเอฟนะครับเนาะก็ถ้าใครอยากดูมุมมองของมันนะครับก็ไปกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นช่องของมันเองนะครับมันก็เพิ่งสร้างของมันแหละก็ไปดูมันหน่อย
เนี่ยยายกำลังหลับขี้มูกยืดเลย
เอ้ยมึงเห็นไหมตากำลังมองยายอยู่นะ
ดู ดู ดูหน้าตาดิ หน้าแบบ
นี่เมียกูเหรอ
เออ
<laughs> นี่เมียกูเหรือเอาแบบ
หน้าแบบเออ โอเคไปดูข้างในดีกว่า
easy หรือ hard
ระดับเราแบ็ค
ฮะ
easy
โอเค ไอเวน <laughs> มาเรามาเล่นแบบ hard นะครับทุกคน
อ่า
<laughs> เราเล่นแบบ hard นะครับเมื่อกี้เรากด hard มาโอ้โหไม่
อ้าวกดหาเบอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมสกอร์หุ้ยแม่งไป600เลยอ่ะ700เฮ้ย
โอจาด
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่มานี่มานี่ตามมา
จานไปได้ปะเฮ้ยเปิดประตู
ตามมา นี่เปิดประตูอ๋อเมาส์กดอ่ะเมาส์กดอ่ะแล้ว
อ่า เอ้ยเหมือนอันนี้เลยแบ็คเหมือนบ้านคุณยายแกนนี่เลยอะ
ก็เนี่ยกันนี่เนี่ยก็นี่แหละ
เอาใช่เหรอ
ใช่แบบนี้แหละ
เอ้ยโคตรเท่มีกันมีนี่ด้วยมีเก้าอี้ขึ้นลงบันไดด้วย
ไม่มันอันนี้มันคือเนี่ยเว้ยไอเนี่ยอันนี้มันคือส้วม
อ๋อ
เวลามึงปวดขี้ก็มาตรงนี้แหละ
เออเออเหมือน
เฮ้ยนาฬิกา
เออ
ไม่มันจะเหมือนไอ้หนังนี้หรือเปล่าไอ้อย่างนั้นไอ้ที่มันแบบว่าไอ้ที่มันลอยขึ้นไปแล้วมันฟังเพลงแล้วมันหายหนังเรื่องนั่นแหละ Stranger Things วะไม่รู้ <laughs> ลืมชื่อเรื่อง
เออ ใช่ใช่ใช่ที่ไหน
อันนี้เราต้องทำอะไรเนี่ย
ทางตันอ่ะอ๋อเนี่ยแบ็คด้านซ้ายมันบอกว่าให้เราไปหาคุกกี้ยาย
ไหน
เนี่ย เออต้องไปไหนอะ
อ๋อไป
ตรงนี้ป่ะ
เอ๊ะคน
อันนี้ป่ะเอ้ยอะไรอะไรอะไร <laughs> ตกใจไปด้วย
แม่งนึกว่าคนอื่น
โอ้โห นึกว่ายายมา
ไปเลยเพี้ยน
เปิดประตูดิ
เปิดประตู
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นไว้เย็นไว้เอ้ยนี่ไงคุกกี้ยาย
หลอกเล่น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 น้อง นี่ไงคุกกี้
กดดิ
เฮ้ยยายมายายมาเอฟยายมายายมายายมา
มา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 เอ้ยมาเหมือนกันมาเหมือนกัน
ก็บอกให้ตียายเอฟก็บอกให้ตียายเอฟ
บอยตีบ้ามันบอกให้ไปหากุญแจอะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวเอ้ยไม่
ห้องล็อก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 ไอเอฟไอเอฟไอเอฟห้องล็อกอ่ะ
บอกให้ไปหากุญแจ
ไอเอฟมันมาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว
มาบอยไปหากุญแจไปทางนี้ดิ
กุญแจแล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไป
หรือว่า ห้องที่ยายมันเอ้ยนี่
ขอประตูเปิดขอประตูเปิด
โอ้ โห
เออเสียงยาย้
ขี ขอละกัน
โอ้โหโอ้โหยายโคตรเร็วแบ็คยายโคตรเร็ว
ไป มาจุกเราต้องจุกแบบ Dead by Daylight ไว้เอฟเข้าวงในเข้าวงในเข้าวงใน
อย่าช้าเว้ยอย่าช้าเว้ยตอนนี้
นี่ห้องนี้เอ้ยเข้าได้แล้ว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 
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายมายายตามมาปะวะ
อุ้ย วายไม่ตามมาหวัง
ยายตามมาไหม เฮ้ยไม่ตาม เฮ้ย
หวัง
เออโอเคโอเคโอเค
ยังไม่ตามมาหวัง
ไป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 โอ้ยไม้หักด้วยไม้หัก
ไอ้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
แบ็คไม้หักด้วยระวังไม้กระดานอ่ะ
กูเล่นก่อนมึงอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ย
เฮ้ยมันจะเฮ้ยรอดรอดรอดน้องรอดเฮ้ยบันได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 
นี่ขึ้นบันไดไป
ขึ้นไปเฮ้ย
<chuckles> อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะหุ่นซ้อมมวยเอฟต่อยหัวมันเนี่ยปัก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 ไง
หุ่น ใช่ป่ะนึกว่าหุ่นรองเสื้อ
อึ๊บ
จึ๊บจึ๊บอุ้ย
อึ๊บ
จึ๊บ
อึ๊บโอเค
อ่า หน้าต่าง
หน้าต่างตรงนี้
เปิดหน้าต่าง
หน้าต่างตรงนี้
จึ๊บ
ฮะอ๋อเปิดหน้าต่าง
โอ้มีกับดัก กับดัก
โอ้กับดักไปดักอะไรอ่ะ
กับดักกับดัก
ดักอะไรล่ะยาย
ดักเราไงดักเราไง
โอ้ดักยากหน่อยนะอย่างนี้แล้ว
นี่ โอ้ ย easy ว่ะ
มัน easy เหรอใช่เรากด
เออ
hard มาเรากด hard มา
นะ จะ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 กูกด easy ว่ะ
เต
<chuckles>
กู easy เหมือนกันแต่บวก hard
เออออกก็ได้หน้าต่าง
เฮ้ยเรามาบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงยายเฮ้ยไม่ใช่ละ
เอ้าเสียงยาย ไหนวะ
ไม่ใช่ละ
ยาย
เฮ้ยเฮ้ยยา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 ยเย็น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 ยายยาย
ไหน ไหน
ยายเย็นยายเย็นเย็น
ไหน ไหน ไหนหลุมศพหลุมศพยายยายยายอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs>
เข้าบ้านเข้าบ้านป่ะ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหลุมศพไว้เข้ามาแล้ว แค่นั้นเลยน้องอะโธ่
อ้าวลงหลุมเหรอ
ใช่ลงหลุมเอฟลงหลุม
นึกว่าต้องอ๋อนึกว่าต้องหลอกยายให้ลงหลุมโดดไปแล้วแป๊บนึงกำลังไป
ไม่ เราอย่าลงไม่งั้นเราไม่มีทางไปแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยยายหลับ <laughs> ยายหลับอีกแล้วอ่ะ
ปั๊บ
ยายหลับอยู่ข้างบนน่ะ
โอเค รอดแล้วยายตามมาไม่ได้อะ
ยายจ้องจะเล่นกับคุณ
ยายจ้องจะเล่นคุณเฮ้ยนี่มันบ้านยายหรือมันวิหารอะไรเปล่าเนี่ย
ว่ายายไม่ธรรมดาละว้าย
พีระมิดเหรอ
easy ว้ายว้ายเฮ้ยลิฟต์
จึ๊บ โอ้นี่ครับเซี ยนปลากั้ว
โอเคขึ้นมาเรื่องปลากั้วไว้ใจพี่นะน้อง
อ๋อมีลิฟต์มีอะไรอย่างงี้ด้วย มีลิฟต์มีอะไรด้วย
ขึ้นไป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 โอเค อันนี้เราถึงด่านที่ 12แล้วถึงที่ด่าน 12แล้วเอ้ยยาย
แต่มันก็มีด่านนะ ใช่ใช่
<laughs> บ้านใจที่สุดจริงๆว่ะ
เออโคตรใหญ่อะบ้าน
โคตรใหญ่อะแล้วก็โหลกเต็มด้วย
เฮ้ยนี่ถึงแล้ว
หุ้ย
อะไรเนี่ย
ก็โหลกเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยหัวกะโหลกเฮ้ยหัวกะโหลกเอาเฮ้ยเราใส่เฮ้ยแบ็คเราใส่หัวกะโหลกได้วะ
ไม่ ไม่นะพี่วิน ไม่พี่วินไม่
<chuckles>
ไม่อ้าว
เราใส่หัวได้ด้วย
ไป
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมืด
มืดอย่างนี้โอ้ยไม่ใช่อันนี้
ซอมบี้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 เฮ้ยใหญ่
วิ่งตามมึงวิ่งตามมึง
มันคือสัตว์เลี้ยงของใหญ่เว้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหลายตัวหลายตัวด้วยแบ็ค
ก็ อุ้ยทางตันโอเคซิกเรตโย
โอ้
ทางตันนะ สุดยอด
จุกจุกจุกเฮ้ยกูรอดกูรอด
เยี่ยมเยี่ยม
ไปไหนทางไหนเนี่ย
อุ้ย อย่าทางตันเด้ออย่าทางตันเด้ออย่าทางตันเด้อ
โอ้ยอีกทางนึง ทางนี้ทางนี้ทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ยทางนี้ไปได้เรื่อยๆเฮ้ยเอ้ยนี่ไงบันไดอ่ะ
หรือเปล่า
รอดอ่ะ
เฮ้ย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 ไหนไหนโอเคเจอบันไดแล้ว
รอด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 
easy ซอมบี้โคตรเยอะฮะฮะ
ฮะ
เสียงเสียงเสียง ไหนไหนอะยายอยู่ไหนอะ
อย่าเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เฮ้ยเราไปไหนต่อแล้วเฮ้ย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 
เข้าไม่ได้ นี่ไงนี่ไงยาย มาแล้วอุ้ยยายโคตรเร็วเลย
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนเอฟวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนเอฟวิ่งวนโอเค
เดี๋ยวยายบัก
เอ้ยใหญ่บัก เฮ้ยยายบัก
ยายติด
ยายทิพย์
บ่อน้ำ
เอา
ยายติดบ่อน้ำเอ้า
เอา ยายเจอเหรอยายทำอะไรอยู่
ฮะ
ยายทำอะไร
ยายบั๊กว่ะ เออ
โอ
ไอ้ยายมันลง้มาแต่มันไม่ยอมไล่วะไปดีกว่าไป
โอ้ไป
เออ
นี่เข้าไปข้างล่าง
ต้องลงนี่ จึ๊บไป
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
โหโดดอีกแล้วเหรอ
ลงไปข้างล่างก็ได้นะถ้าอยากลงไปอ่ะ
จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยใช่ทางนั้นเหรอไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่เอฟนี่ไง
ฮะ ไปไหนละอ้าว <laughs> ตายนี่ทางนี้นี่ทางนี้
กันละไปละไป
จึ๊บจึ๊บ
จืบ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 เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนต่ออ่ะ จะบอกนะโดดขึ้น
นี่ไง
ถึงเหรอ
ถึงดิ
จึ๊บจึ๊บ
นี่เทพปากบัวด้วยเว้ย
easy โอ้ยโอ้ยจะล่วงจะล่วง
เฮ้ย
จะล่วง
โคตรเอา
เฮ้ยนี่โอ้
โคตรสุดโคตรก๊อต
easy จริงๆที่บ้านยายมันใหญ่แค่ไหนวะเนี่ย
ปั๊บเปิด เอ้ยแข่งรถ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 
เอา
ไปแล้วกู
เฮ้ยรถโคตรเท่
ไปไป
กระโดด
ไปไป
รถกระโดดได้เลยอะปึ๊บ
ไปไป
เฮ้ย
แอนแอนอะไรเอฟอะไร รอดว่ะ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 
รถกูระเบิด
เทพปากัวว่ะเทพปากัวว่ะไป
รถกูระเบิด รถใหญ่ขโมยรถใหญ่รถใหญ่โคตรซิ่งรถใหญ่โคตรซิ่งเลยอะ
รถใหญ่แม่งซิ่งว่ะ ใหญ่แม่งเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเอ้ยผ่านแล้วครับน้
ไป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  ปั๊บ
องๆผ่านแล้วครับน้อง
ปั๊บโอเคอุ้ย ปึ๊บปึ๊บอุ้ยเอ้า
ๆว้ามันไม่รอดอ่ะมันไม่ผ่านอะไรอะไร
เฮ้ยระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว
แล้ว ให้มันรอแล้วให้มันรอ
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรถใหญ่แรงอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยทางซิกแซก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 
เนี่ย มา ฮะ
จึ๊บปึ๊บ โอเค
สวย
เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
17 17
17 ปึ๊บ เฮ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรเป็นอะไรตายเฮ้ยอ๋อมันมีหิน
เฮ้ยมันมายินมายินมาเอฟยินมา
กิ้งมันมีลูกกิ้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบแอบแอบ โอ้ยรอด อะครับ
easy easy ไปต่อไปต่อไปต่อไอ้ไปต่อเอฟไปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยมันวิ่งไม่ได้เหรอ
สวย ตื้อ ตื้อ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 
มันวิ่งไม่ได้เหรอ เออ ประตู
อ๋อรอดรอดรอดไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร
พี่ออกมาข้างนอกแล้ว เฮ้ยมีบ้านต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะสู้บอสลานสู้บอสหรือเปล่า
ฟีเนส เฮ้ย เอฟตรงนี้คือนี่เว้ยข้างหลังบ้านฟีเนสเฟิร์ส หลังบ้านฟีเนสเฟิร์ส
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนอะ
ลานบอส
ว้าช้าช้าก็มาเอาคุกกี้ยิงยิงยิง
ไหนอ่ะ
ยิงยิงนี่ไงนี่ไง
ยิงก่อนเหรอ
นี่ไงนี่ไงมาน้องมาน้องมา มาน้องมาน้องมา มานี่มานี่มานี่ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไม่ได้ยินเสียงไอ้เอฟแล้วเสียงเกมดังมากเสียงเกมดังมากเสียงเกมดังมาก ยิงยิงมันยิงมันยิงมาอีกเฮ้ยมาเรื่อยๆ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 มาพี่เทพวาโลแรนต์อุ้ย
เฮ้ย ใหญ่โคตรเยอะใหญ่โคตรเยอะโอ้
อุ้ยง่ายจังอ่ะอุ้ย
ใหญ่ลอยหลัง
รอดแล้วอึ
อ้าว
รอดแล้วอึมันง่ายมากเลยนะครับทุกคนเนาะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ เฮ้ยคุกกี้กินคุกกี้ได้ด้วยเฮ้ยมีรถ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้คันเราขับด้วยทุกคนอันนี้น่าจะเป็น ด่านสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเราน่าจะผ่านแล้วล่ะไม่มีชื่อเราละ
เฮ้ยยิงรัวๆยิงรัวๆ
เราน่าจะผ่านละ
โอ้โหหลัง
ว้า น
ยิงอัดตัวเองได้ไหมยิงอัดพื้นได้ไหมอ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเคถ้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับอุ้ยดวงจันทร์ชิดดวงจันทร์มีหน้าตาด้วยอือโคตรเท่โอเคถ้าทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเจอกันไปละบ๊ายบาย
เหรอ โอเค
จุ๊บ
บ๊ายบาย